ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ทำก็สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทักทายคุณ ไลบุ้งหวายนะคะคุณไลบุ้งหวาย สะสมแต้มสะสมนาทีไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้านะคะคุณแม่ สะสมแต้มสะสมนาทีไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้านะคะคุณแม่ เมย์ วันนี้วันอยู่ข้างนอกมีธุระวันหน้าจะมาให้กำลังใจนะคะสู้ๆ ขอบคุณสำหรับพลังบวกเด้อค่ะนะคะหนึ่งดวงตาเปิดค่าการมองเห็นมาแล้วก็มาสวัสดีทักทายกันได้นะคะคำสอง ร้อนเหมือนกันนะคะ มีพี่สมคิดยังไม่ร้อนนะคะอากาศเย็นสบายนะคะช่วงนี้บางวันก็มีฝนตก น้องการธิดาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะหนึ่งดวงตาที่เปิดค่าการ เดี๋ยวจะเสียงไม่ดังนะคะเช้าจะเสียงไม่ค่อยดังนะคะเครื่องโทรศัพท์ เอาเป็น จ้าเปิดมาแล้วนะเพื่อนๆก็ มากๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะ กฎระเบียบค่อนข้างจะยิบยับแล้วก็ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะสวัสดีทั้งสี่ดวงตานะคะ ร้อนมากๆ <laughs> เกา สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะคะเราเห็นโปรไฟล์ของท่านชื่อท่านมาแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วม น้องการธิดาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะหนึ่งดวงตาที่เปิดค่าการ คุณสามาก็สวัสดีตอบกับคุณแม่มายุรีนะคะว่าสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็คุณไลบุ้งหวายก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เพื่อนๆน้องการธิดาก็จะ ภาพดินฟ้าอากาศก็ปรวนแปรนะคะเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะจ๊ะ พักผ่อนกันให้เพียง สะสมแต้มสะสมนาทีไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้านะคะคุณแม่ จันธรรมสวัสดีค่ะคุณสามานะคะคุณสามาก็สวัสดีกับ คุณสมหมายนะคะสวัสดี ประเทศไทยก็น่าจะ ตีสี่บ่ายสี่โมงกว่าๆนะจ๊ะ 4:50ตกท้ายปีมั่ง หลัง ก่อนกำหนดมั่ง สะสม ก็สวัสดีทักทายกับคุณ สามาจันธรรมนะคะก็เข้ามามีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์ ขอบคุณสำหรับพลังบวกเด้อค่ะนะคะหนึ่งดวงตาเปิดค่าการมองเห็นมาแล้วก็มาสวัสดีทักทายกันได้นะคะคำสอง เดี๋ยวจะเสียงไม่ดังนะคะเช้าเช้าจะเสียงไม่ค่อยดังนะคะเครื่องโทรศัพท์ เอาเป็น นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มีพลังบวก ไหลบุ้งหวายมาสู่ห้องไลฟ์ของสมคิดนะคะ ไหลบุ้งหวายก็สวัสดีจ้าน้องการธิดานะคะก็สวัสดีตอบกลับ ไหลบุ้งหวายมาสู่ห้องไลฟ์ของสมคิดนะคะ ไหลบุ้งหวายก็สวัสดีจ้าน้องการธิดานะคะก็สวัสดีตอบกลับ ก็แดดร้อน สภาพดินฟ้าอากาศก็ปรวนแปรไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เห็นอยู่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณสามาคุณน้องการธิดานะคะที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจนะคะ ตกก็ตกดีนะคะเวลาไม่ตกก็เลื่อนออกไปแล้วมันเวลาก็ทำให้เวลาเรา ก็กระชั้นทันชิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตกก็ตกดีนะคะ เวลาไม่ตกก็เลื่อนออกไปแล้วมันเวลาก็ทำให้เวลาเรา ร้อนมากๆนะคะ ทางญี่ปุ่นก็บอกว่าร้อนเหมือนกันนะคะ แต่ทางแคนาดาไม่ร้อนเท่าไหร่นะจ๊ะ อากาศดีจ้ะ ตกท้ายปีมั่ง หลัง ก่อนกำหนดมั่ง เวลาเราก็กระชั้นทันชิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วนะคะ ก็มีน้องการธิดานะคะ ที่ยังทำงานได้ตามสบายเลยจ้าน้องการ ลดน้อยลงลดน้อยลงนะคะ แทนที่จะเพิ่มนะคะ กลับลดลง ทำท้องนะจ๊ะ ต้องดื่มน้ำก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ คุณไล่บุ้งหวายนะคะ คุณไล่บุ้ง ให้ครบ 60,000 นาทีนะคะ ดื่มน้ำแต่เช้าก่อนเลยเพื่อนๆ ชมจากเกาหลีนะคะ วันนี้ก็เป็นทางแดนซากุระกับแดนกิมจินะคะ สวัสดีทั้ง ถ้าคลิปเราส่งแบบสม่ำเสมอนะคะ แต่สมคิดไม่มีความสม่ำเสมอจะต้องมาเปิดไลฟ์ เลยนะคะ เดี๋ยวสมคิดกั้นให้นะคะ สะสม ข้ากินข้าวต้มค่ะ อ๋อ ทานข้าวต้มนะคะ ดีจังเลยค่ะ เป็นเวลาทานข้าวเย็นนะคะ น้องการธิดาก็ ชมวันนี้สมคิดก็มาทำหน้าที่ครีเอเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีเจ้าของ บริษัท เลยนะคะ เดี๋ยวสมคิดกั้นให้นะคะ น้องการธิดาก็ยังไม่ได้ไลฟ์สะสมนาทีนะคะส่งคลิปแต่คนเขาส่งคลิปยาวเยอะๆมันก็สะ ให้จ้าสวัสดีเช่นกันนะคะคุณแม่มยุรีนะคะคุณแม่มยุรีก็ยังสะสมแต้มสะสมนาทีอยู่นะคะตอน คุณไรบุ้งหวาย ก็รับชมจากจังหวัดอะไรคะตอนนี้นะคะ จ้ะ ปกติปีนี้หนาวแล้วปีนี้ฝนสโนตกแล้วไม่ตกซะแล้วนะคะปีนี้ก็เลื่อน สะสม คุณไรบุ้งหวาย ก็รับชมจากจังหวัดอะไรคะตอนนี้นะคะ เปิดเร็วไปหน่อยนะคะเพื่อนๆสมหมายเรื่องโรจน์สวัสดีค่ะ ให้ครบ 60,000 นาทีนะคะ